น่าจะเป็น feel แบบแขนตุ๊กตาหรือเปล่า
ไปขายให้หน่อย เสื้อไหมพรมผ้า2ชิ้นสไตล์เกาหลี
เออ
สาวปารีส
มา เกาหลี
พูดชื่อรายการให้ถูกนะ
ปารีส เสื้อไหมพรมผ้าสองชั้นสไตล์เกาหลี
แอดพิงจำได้
อ๋อ <laughs> ลืมแล้ว
อย่างนี้เหรอ
นี่ไงนี่ไงสองชั้น
เดี๋ยวดูก่อน
เกาหลีกี่โมง
แขนหรือเปล่าแขนต่อ
ไหมพรมแฟชั่นแขนยาว
แขนยาว สองชั้นคือแขนต่อ
ไม่แขนมันจะเป็นไอเนี้ยแขนบางอ่ะ
แขนต่อแขนแบบ
แขนต่ออ่ะ
แขนต่อ
อุ๊ยอันเนี้ย
ก็ไม่ได้เกาหลีหรอกลูกค้าก็แขนต่อ
ก็ ปกติแล้วแหละแบบที่แม่แม่เคยเห็นแฟชั่นไหมพรมแบบเกาหลี
เกาหลีเหนือ
ที่เขาใส่สองชั้นน่ะ
ใช่ ลูกค้าอันนี้งานมาใหม่
สวยนะ
เลิศนะสาวออฟฟิศอะ สาวออฟฟิศอะ
อันไหนจ๊ะ ได้จ้ะ
นี่ สาวออฟฟิศอะเป็นแฟชั่นไหมพรมแบบผ้า cotton ผ้าชีฟอง แขนต่อคุณแม่
ใช่
งานแขนต่ออุ้ยลูกค้าใครขายแฟชั่นไหมพรมแขนยาว คุณแม่ดูงานก่อน
เสื้อปะ
แฟชั่นไหมพรมแขนยาวแบบนี้ แบบนี้
นั่งนะ
ลูกค้าอันนี้งานมาใหม่ของตู้บูนะ
เอา อะไร
งานมาใหม่ของตู้บู อุ้ยขอดูอีก
พี่เราไม่ได้ติดไว้นะ จะรั่ว
body บางเหรอพี่พุทธมีของไหม body บางเหมือนไม่มีของเลย
บอดี้บางไม่ม
ไม่มีไม่
ี
มาพี่พุทธจ๋าเอ้ยอันนี้มันเป็นแบบนี้นะเป็นแบบคล้องคออย่างนี้แฟชั่นแขนยาว
ดีกว่า
แฟชั่นแขนยาวผ้าไหมพรมนะผ้าไหมพรมปน cotton อย่างเงี้ยลูกค้าผ้าผสม อย่างงี้แบบที่พี่ๆเคยมาหากันหนูหลังบ้านอะว่ามีไหม
นี่
วันนี้เอามาแล้ว ราคาเปิด ลงตารางไปเท่าไหร่นะ 4,500 ราคาลงตารางไป
4,500จ้า
4,500 บาทมีกี่ลูกน้องเซน
มีอยู่ สองกระสอบใหม่
สะบัดสะบัด
มีอยู่2กระสอบที่เป็นลูกใหม่แล้วก็อีก1ลูกที่น้องกำลังรีวิวอุ้ยพี่ๆจ๋า ราคาวันนี้ 4,500 บาท 4,500 บาท
เสื้อน้ำเงิน
อุ้ยดูอีกนิดนึงนะเนี่ยคุณ
ได้ได้
สูถอดไม่ได้
แม่แบบนี้เลยนะแขนยาวสายเดี่ยว
ใช่เหรอ
ที่ไม่ถอดอะ
เดี๋ยวหนูไปให้สายเดี่ยวเดี๋ยวเจอไอ้นี้เลย660
มันติด
SS ได้ไหมอุ้ยน่ารักจังเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ลูกรีวิวส่งฟรีให้
ไม่น่าเล่นเลย
ลูกรีวิวส่งฟรีให้
ทิ้งโชว์นี้ไว้
4,500 รหัส CF A55 คุณพี่ดู
โอ้ยอันนี้เกาหลี
เกาหลี แฟชั่นสไตล์เกาหลีของจริง
ใช่อันนี้ก็น่ารักนี่ก็น่ารักค่ะ
มันเป็นสไตล์เกาหลีอย่างนี้ เป็นสไตล์เกาหลีคุณพี่
อันนี้เข้าซึม
สไตล์เกาหลีเกาใจเลยแขน
อันนี้ลันลา
ลันลา
ยาว
อันนี้ตริวตริว
อุ้ย พี่สาวรับรีวิวพี่พิมพ์รหัส A55 ให้น้องพลอยเลย
มาเลย
อ้าวชูหน่อย
รับรีวิวได้ไหมคะ
4,500 หนูแถมส่งฟรีให้ด้วยลูกนี้
เลิศเลิศเลย
ไม่มีค่าส่ง
เลิศเลยเลิศเลิศเลย
แต่ถ้าใครเอาลูกใหม่ไม่รวมค่าจัดส่งนะคุณแม่ค่าส่งไม่เกิน300
จัดไปค่
ต้องรีดนะ
ใช่แล้ว
ถ้ารีดนี่คือแบบฉ่ำมงลงเลยคุณแม่
นี่สีเขียว
ฉ่ำมงลงเลยแฟชั่นแขนยาวหนูไม่มีป้ายอื่นด้วยนะเพราะว่าปกติก็จะเน้นให้ไปงานญี่ปุ่นเลยซึ่งงานญี่ปุ่นก็อาจจะไม่ได้
เก่งจำได้ว่าที่เราไปดูที่โรงงาน
ไม่ได้แฟชั่น
แฟชั่น
มันไม่ใช่แบบนี้
ไม่แฟชั่นเท่ารุ่นนี้
มันจะเป็นเหมือนไอ้ตัวที่
พวกนี้คือเขาแบบแฟชั่นสไตล์วัยรุ่นจริงๆพี่สาวใครที่ขาย แนวนี้หาแนวนี้อยู่
โอเค รีวิวโซเอาจ้า
นะคะเอาเลยค่ะพี่จ๋ารีวิวไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกใหม่บอใบไม้32คุณพี่งาน rare item แน่ๆไม่มีเยอะไม่ได้มาเยอะอันนี้ได้มาแค่3กระสอบนะ
เออ ใช่จ้ะ
ได้มาแค่3กระสอบหนูเหลือลูกใหม่อีก2 ลูกบอใบไม้
รายการสินค้าเข้าใหม่
32ค่ะ รหัส CF บอใบไม้32มาเลยอุ้ยคุณแม่ดูดิ เบดอะตรงกลางมันจะเป็นเสื้อไหมพรมแล้วมันจะเป็นแขนผ้าคอตตอนแขนผ้าโพลีคุณแม่แขนต่อแบบนี้แฟชั่น
เสื้อไหมพรม แขนต่อ
การที่พี่ทำอ่ะ
รวมวัยเดี๋ยวเปิดให้นะคุณพี่นะ
มีการหัดรีวิวอะไรใช่ปะ
แฟชั่นรวมวัยน้องเปิดให้คุณแม่นี่รายการมาใหม่นะแฟชั่นแขนยาว
สไตล์เกาหลี
นะคะสไตล์เกาหลีใครจะเอาเพิ่มมีอีก2 ลูกลูกละ 4,500 นะคะ
รุ่นนี้แนะนำถ้ารีดสวยมาก
บอ
สองลูกสุดท้าย
ใบไม้อะไรนะ
วางสองลูกสุดท้าย
บอยไม้ 32
32บอใบไม้32เลยอุ้ยเอาจริงๆนะถ้าเรียงโทนมินิมอลนี่คือสวยฉ่ำ
ใช่สวย
411จัดโปรพี่จันเจ้าค่ะ411ปกติ
เป็น4,900 4,000เท่าไหร่
4,500 ตอนนี้จัดโปรเหลือ
4,500
2,900 บาท
ถูกมาก
ไปสั่งเลยคุณแม่วันเนี้ย
ไปโลดเมื่อเช้าออกไปหลายก้อนแล้ว
ใช่วันนี้เปิดบิน411รัวมากเลยพี่จันเจ้าจ๋าหนูกลัวว่าของมันจะหมดก่อนที่หมดโปร
เอออย่างเงี้ยดีหน่อย
นะคะเพราะว่าโปรเรายาวๆถึงสิ้นเดือนนะแต่ของน่าจะหมดก่อนแน่นอนเลยราคานี้นะคะมีเดทยีนไหมมีงานป้ายแพนด้าค่ะพี่มีงานป้ายแพนด้าสวยนะประมาณนี้
หน้ากูตอนที่เห็น
กรุบกริบกรุบกริบรายการนี้เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งขอถ่าย
สวย
พิงขอสีน้ำเงินหน่อยขอสี
คลิปนะคุณแม่นะ เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งหนูขอถ่ายคลิปพี่ที่ได้เห็นตัวอย่างงานแล้วสวยแน่นอน 4,500 บาทใครจะเอาลูกใหม่บอยไม้32นะคุณพี่ไปต่อเลยลูกอันนี้
ไปค่ะ
อันนี้หนูยกไปก่อนทั้งก้อนเลยได้ไหม เดี๋ยวขอถ่ายพี่สาวขอถ่ายคลิปสั้นก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเก็บให้ลูกค้าเลยคุณแม่